สวัสดีค่ะนักเรียนพบกันวันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 14 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2565 นะคะ ในวิชาภาษาไทยค่ะสำหรับวิชาภาษาไทยในวันนี้นะคะ เราจะไปอ่านหนังสือภาษาพาทีกันค่ะลูก นักเรียนหยิบหนังสือภาษาพาทีขึ้นมานะคะ แล้วเปิดไปบทที่ 10 นะคะ บทที่ 10 เพื่อนรู้ใจค่ะ หยิบหนังสือภาษาพาทีนะลูก เปิดไปบทที่ 10 ค่ะ
ค่ะ บทที่ 10 นะคะ เพื่อนรู้ใจค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปอ่านเนื้อเรื่องนะคะ นักเรียน เรามาอ่านรู้จักคำนำเรื่องกันก่อนนะคะ นักเรียนพร้อมหรือยังคะ คำแรกนะคะ ปาก ปอากอปาก ต่อไปค่ะ ข้าว ขออาวอขาวไม่โทข้าว แขน ขอแอนอแขน คอก คออกอคอก ป้อน ปออนอปอนไม่โทป้อน จะ จออะจะ สิ สออิสิ เช้า ชอเอาเชาไม่โทเช้า สาย สออายอสายไม่เอกสาย ดึง ดออึงอดึง โยก ยอโอกอโยก นัก นออะกอนัก ยัง ยออะงอยัง ดัน ดออะนอดัน เค็ม คอเอะมอเค็ม รถ รอโอสอรถ เปิด ปอเออดอเปิด ส่วน สออัวนอส่วนไม่เอกส่วน ไกล กอรอไอไกล ไหน หอนอไอไหน หลับ หอรออะบอหลับ ภูเขา พออูภูขอเอาเขาภูเขา ร่างกาย รออางอรางไม่เอกร่าง กออายอกาย ร่างกาย แข็งแรง ขอแอะงอแข็ง รอแองอแรง แข็งแรง ดูดน้ำ ดออูดอดูด นออำนำไม่โทน้ำ ดูดน้ำ ดูดดิน ดออูดอดูด ดออินอดิน ดูดดิน นอนตะแคง นออนอนอน ตออะตะ คอแองอแคง นอนตะแคง รู้ใจ รออูรูไม่โทรู้ จอไอใจรู้ใจ กรออะกระพออือพือกระพือ ขอ ข้างหน้า ขออางอขางไม่โทข้าง หอนออาหนาไม่โทหน้าข้างหน้า เนินดิน นอเออนอเนิน ดออินอดิน เนินดิน อร่อย อรอยออร่อยไม่เอกอร่อย ชักช้า ชออะกอชัก ชออาชาไม่โทช้า ชักช้า ดินโป่ง ดออินอดิน ปอโองอโป่งไม่เอกโป่ง ดินโป่ง ประโยชน์ ปรอะประ ยอโอชอนอกรันโยชน์ประโยชน์ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียน อ่านอีกรอบนะคะ ทีนี้เราไม่ต้องสะกดแล้วนะคะ นักเรียนพร้อมหรือยัง เดี๋ยวเราจะอ่านพร้อมๆกันนะคะ เรามาอ่านพร้อมกันเลยนะคะ นักเรียนอ่านพร้อมกับคุณครูเลยนะคะลูก พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วนะคะ ปาก ข้าว แขน คอก ป้อน จะ สิ เช้า สาย ดึง โยก นัก ยัง ดัน เค็ม รส เปิด ส่วน ไกล ไหน หลับ ภูเขา ร่างกาย แข็งแรง ดูดน้ำ ดูดดิน นอนตะแคง รู้ใจ กระพือ ข้างหน้า เนินดิน อร่อย ชักช้า ดินโป่ง ประโยชน์นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนกลับไปอ่านทบทวนนะคะ รู้จักคำนำเรื่องอ่านหลายๆรอบนะคะ นักเรียนอ่านให้คล่องคำไหนยังไม่คล่องนักเรียนก็สามารถสะกดคำได้นะคะ ถ้าใครอ่านคล่องแล้วก็ไม่ต้องสะกดนะคะลูก หลังจากนั้นนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ โดยการนะคะ เลือกคำมาตราแม่กอกาที่อยู่ในรู้จักคำนำเรื่องในบทที่10นี้นะคะ มาเขียนคำมาตรากอกานักเรียนเรียนมาแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนเรียนมาแล้วคือคำที่ไม่มีตัวสะกด นักเรียนลองหาดูนะคะ แล้วเขียนลงในสมุดนะคะ ส่วนจะเป็นสมุดเล่มไหนเดี๋ยวคุณครูจะฝากไว้ที่ใต้โน้ตอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะ เขียนคำแม่กอกานะคะ เราเรียนมาแล้วค่ะ